เฮ้ยนี่ผมต้องอ่านรอบสองจริงๆแล้วเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม Besperz นะซึ่งนั่นก็อยู่เกม Battle Cat นะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นการอัดรอบที่สองของผมแล้วนะครับผมเป็นคลิป Battle Cat part แรกที่อัดรอบที่สองนะฮะ <laughs> คือผมอัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะผมแต่ผมลืมเปิดไมค์นะผมในคลิปนั้นนะฮะ ก็เลยไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรกันนะผมต้องมาอัดใหม่นะครับซึ่งเกม Battle Cat นี้เนี่ยผมมาเล่นเป็นรอบที่2แล้วนะผมก็นะเป็นการเริ่มเล่นใหม่รอบที่2นะผมรอบแรกที่ผมเล่นไปนี่คือเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเลยนะสำหรับเกม Battle Cat นะฮะน่าจะเกือบ10 ปีเนาะน่าจะใช่นะ <laughs> นี่ก็เป็นการเริ่มเล่นใหม่ของผมนะผมเพราะงั้นเนี่ยผมจะมีอะไรแบบว่าเขาเรียกว่ามีคำถามมากมายนะผมแล้วก็มีคำแนะนำใครที่แบบว่ามีความรู้นะผมพอมีความรู้หรือมีความแนะนำสำหรับเกม Battle Cat เนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะผมซึ่งคลิปนี้คลิปแรกของผมเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมจะถามทุกอย่างที่ผมอยากรู้นะครับ มาเริ่มด้วยที่คำถามแรกกันดีกว่านะผมอย่างแรกก็คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมอัปเกรดถูกต้องหรือเปล่านะสำหรับเกม Battle Cat นะฮะคือปกติสำหรับเกมทั่วไปนะผมจะอัพแต่แบบว่า skill บวกกับ passive ให้มัน balance กันแต่ผมจะค่อนข้างจะหนักไปทาง passive นะฮะเพราะงั้นในเกม Battle Cat เนี่ยตัวละครผมจะไม่ค่อยอัพนะผมสังเกตดูเห็นไหมปึ๊บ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 นะผมไม่ค่อยอัพเลยนะผมแต่จะเป็นอัพในทางด้านของไอ้ตัวนี้แทนนะผมแมวแทงนะผมแมวกำแพงนะฮะเลเวล10ไปเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็จะไปอัพเน้นในทางด้านของ passive ตัวใหญ่แล้วผมนี่เลยอัตราแมวกรรมกรนะผมเป๋าตังแมวกรรมกรนะฮะ การป้องกันฐานนะครับผมการวิจัยการบัญชีนะผมแล้วก็การศึกษาเลเวล10เลยนะผมเนื่องจากว่าผมมองว่าถ้าเราอัพอันนี้ไว้นะผมมันจะได้ EXP ต่อด่านมาเยอะขึ้นนะฮะผมก็เลยอัพไว้ก่อนนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอัพถูกหรืออัพผิดนะครับซึ่งเอาตรงๆนะทุกคนผมเล่นมาได้ประมาณวัน2วันแล้วนะผมแบบว่าไป test ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะผมทำให้แบบว่าก็มีช่วงเวลาที่อยากจะกดกาชานะครับผมก็เลยกดกาชาได้2ตัวละครมานะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะผมจะเป็น2ตัวละครนี้นั่นเองนะผมเทรันนักล่านะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย Knight Oracle เรนะครับผมรู้สึกจะเป็นตัวละครจากเอวากาเรียนใช่ไหมรู้สึกว่าตอนนี้มันจะมีอีเวนต์เอวากาเรียนอยู่นะผมกาชาของเอวากาเรียนนะฮะนี่เลยนะครับผมก็ไปกดเล่นๆเด้อผมกดแบบใบฟรีมาใบหนึ่งนะผมแล้วก็ดันได้มานะผมเป็นเรนะฮะก็ไม่รู้ว่าดีมากดีน้อยแค่ไหนนะผมจริงๆนะผมไม่รู้ว่าดีแค่ไหนแต่รู้แค่ว่า uber super rare นะผมน่าจะ rare อยู่บ้างนะ ไม่แน่ใจว่ามันแบบว่าดีมากแค่ไหนนะครับผมใครที่รู้ก็บอกด้วยนะครับนี่แหละกาชาที่ผมได้มานะผมมี2ตัวนี้เป็น uber super rare การอัปเกรดไปแล้วนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะผมว่าผมอัพถูกอัพผิดยังไงแต่ผมใครที่รู้ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมด่านแรกนะครับผมฝรั่งเศสนะฮะโอ้โหเมื่อวานเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ด่านไหนด่านกรีดมั้งแล้วผมก็อัดคลิปมาเรื่อยๆปุ๊บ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 นะผมลืมเปิดไมค์นะฮะแม่งเอ้ยโอเคไปอย่างที่สองที่ผมจะถามนะผมนั่นคือข้างล่างอะทุกคนดูเห็นไหมข้างล่างเนี่ยมันมีแค่แถวเดียวอะผมจำได้ว่ามันทำไว้เป็น2แถวได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะทุกคนมันทำยังไงบอกผมด้วยนะครับผม อันนี้คืออยากรู้จริงๆนะฮะเนื่องจากว่าบางทีอ่ะผมขี้เกียจสลับไปเงี้ยแล้วผมก็กดผิดนะผมแบบผมจะเรียกแทงใช่ไหมเผลอไปเรียกแมวซูชิเงี้ยโอ้โห เสียตังค์นะผมเปลืองตังค์นะฮะ การเงินเราก็น้อยนะผมแถมดูดิ มันช้าด้วยนะครับผมมา ซึ่งก็ถ้ามันทำเป็นสองแถวยังไงบอกด้วยนะผมจริงๆมันมีสอนนะแต่ผมลืมอ่านนะครับผมเอ๊ะตีไปตีไปแมวแทงตีไปแมวแทง ผมจะเน้นแมวแทงเป็นหลักก่อนนะผมเป็นสไตล์การเล่นของผมนะผมก็คือเอาแทงไปรับตีนะผมแล้วค่อยเปิดตัว damage มาตอนหลังๆนะฮะ ซึ่งตัว damage ที่ดีสำหรับผมก็คือตอนนี้นะผมนี่เลยคิวปิกนะครับผมไม่ใช่ดิไม่ใช่คิวปิกแต่เป็นแมวนกนะผมเนื่องจากว่าตีโจมตีเป็น area นะผมตี ลิ้นพันแบบแล้วโจมตีเป็นพื้นที่นะครับผมอย่างที่3ที่จะถามนะผมนั่นก็คือเร่ง speed ยังไงนะฮะคือเอาตรงๆคือผมรู้นะผมว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี item ที่ไว้ว่ากด speed เพิ่มคูณ2ได้นะผมแต่มันเป็น item ที่จำกัดรอบอะทุกคนทำยังไงให้ไม่จำกัดรอบครับผมผมอยากรู้นะฮะมีวิธีบอกหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะจำกัดรอบเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆนะผมแบบว่าจำกัดตาม item ที่เรามีหรือเปล่านะฮะ กอริลล่ามาแล้วส่งคิวปิกไปอีกทีนึงเปิ๊บคิวปิกคิวปิกเราไม่ใช่คิวปิกดีแมวนก กอริลล่า knockback แล้วการ knockback เกมนี้หมายถึงว่าใกล้ตายใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะฮะ ตีไปตีไป เรียบร้อยโอ้ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมกด up เป๋าตังไปหนึ่งที 2,000แล้วนะครับผมรอเรียกแมวไททันนะฮะตอนนี้สำหรับผมแมวไททันเนี่ยจะเป็นแมวที่แบบว่าเอาไว้แบกนะผมเป็นตัว damage นะฮะไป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 โอ้ยแมวแต่สีแดงมานะผมรู้สึกว่าเกมนี้มันมีการแพ้ทางนะผมนี่เลยนะผมต้องเอาตัวสีแดงไปรับตีนนะฮะ ไปกอริลล่าตายแล้วส่งไปส่งไป ส่งแมวซูชิไปนะผมจานหมุนนะฮะเปิ๊บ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 เสียดายไม่มีสายพานนะฮะโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเครอนะผมรอส่งแมวไวกิ้งไปชิบหายแล้วสีแดง2ตัว โอ้ผมจะผ่านไหมเนี่ย มีแววว่าจะไม่ผ่านนะผมมีสีแดงถึง2ตัวกันเลยทีเดียวเชียวโอเค โอเคไปนะผมจบรอบแรกไปด้วยความชัยชนะนะฮะได้รับ EXP 12,000มาต่อกันที่รอบที่3นะผมเยอรมนีนะผมกดไปเปิบซึ่งเอาตรงๆแล้วผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรเยอะเลยทุกคนมันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรระบบใหม่มาที่ผมไม่รู้นะผมอย่างไอ้ระบบสมบัตินะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสมบัติยังไงนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันอันนี้ยังไงนะครับผมมันเก็บยังไงนะครับ น่าจะสุ่ม drop ตามด่านป่ะ ซึ่งสมบัติผมก็ drop ไปไม่เยอะนะผมค่อยไปนั่งหาทีหลังเอานะครับตอนนี้แบบว่าขอเล่นด่านแบบเนื้อเรื่องก่อนนะผมอันนี้น่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องใช่ไหมเอาจริงๆแล้วผมเล่นครั้งแรกนะผมตั้งแต่ด่านเนี้ยมันตันอยู่ที่ด่านมูหรือด่านพระจันทร์นะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปด่านไหนบ้างแล้วนะผม ตอนนั้นน่ะศัตรูที่เก่งกาจที่สุดสำหรับผมนะผมก็คือศัตรูที่เป็นหัวนั่นแหละเก่งที่สุดสำหรับผมและตอนนั้นแล้วนะครับมาคิวปิกเรานี่มันบอกว่าคำอธิบายมันบอกว่าเป็นแมวที่แบบว่าเลือดเท่าถั่วนะผมตีแรงมากนะฮะผมก็เลย up tank มาเยอะๆนะผมแล้วก็เอาถั่วไปตีจ่าย damage แบบนี้นะผมเพนกวินมาตีไปแทงเราเยอะนะผมแทงเราเยอะนะให้แม่ซ้อนกันเป็นตับเลยดูไม่นะผมซ้อนกันเป็นตับเลยโอเคป้าบตีบ้านเขาเรียบร้อยนะผมจะมีตัวอะไรโหดๆโผล่มาหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะ เปิ๊บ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 แมวแทงไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องกลัวเสียเวลานะผมกลัวเสียชีวิตก็พอนะผมตอนนี้ลืมส่งไททันไปนะผมเมื่อกี้ชิบหายแล้วหมูกรอบมาโอ้โหหมูแดงนะผมไม่ใช่หมูกรอบแต่เป็นหมูแดง โอเคโอเคโอ้ดีนั่นเรา stack คิวปิดไว้เยอะแต่ ตีบ้านเขาตายก่อนนะผมบ้านเขาแตกก่อนเป็นไงล่ะมีหมาตัวเดียวโอเคกดไปแทงหนึ่งตัวเป่าตั้งหนึ่งทีแทงอีกหนึ่งตัวแล้วก็รอนะผมรอนะฮะรอแบบว่าได้คิวปิกนะผมส่งแทงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คิวปิกนะฮะถ้ามันพูดได้มันคงบอกแล้วบอกว่ากูไม่ใช่คิวปิกนะผมกูคือนกนะฮะแมวที่เป็นนกนะผมไม่ได้นะผมไม่ได้กับหญิงสาวผู้ไหนเลยนะฮะนกเขามาเนาะพูดถึงเรื่องนกนะผมนึกถึงอนิเมะล่าสุดที่ผมไปดูเนอะผมเกิดชาตินี้พี่ต้องไม่ขันนะผมนกเขาไม่ขันนะฮะเป็นโลกที่น่ากลัวสำหรับชายไทยนะครับโอ้ easy ว่ะรอบนี้ easy ด่านกว่าด่านที่แรกของเนี่ยโอ้ shit โอ้ shit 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 ช้างช้างเหรออุ้ยตี area ด้วยชิบหายแล้วคิวปิกผมสู้ไม่ได้นะผม ต้องรอตัวอื่นไปละโอ้โห โอ้โหตีแป๊บเดียวกองทัพแมวกองทัพแทงกูแตกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาไททันไปไททันไททันไททันไป แล้วก็อันนี้ไปมันตีช้านะผม มันตีแรงมากแต่ตีช้านะผม ส่งอันนี้ไปด้วยนะผม ส่งแมว basic ของเราไปด้วยเพื่อแบบว่าไปยื้อเขาไว้ข้างหน้านะผมให้ทับหน้านะฮะผมไม่มีแมวตีระยะไกลเลยว่ะชิบหายละ อุ้ยแต่ท่านเราถึกอยู่นะผม แต่ท่านเราโดนตีทีเดียวไม่ตายนะฮะ แต่สองทีตายนะผมชิบหายส่งไปอย่าให้มันได้ดันเข้ามานะผม โอ้ยกดผิดชิบหายแหละมันก็ เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะผมใครที่แบบว่าดูคลิปอยู่นะผมได้โปรดบอกด้วยนะผมทำให้เป็นสองแถวยังไงนะฮะไม่เอาแบบสองแถว7 บาทนะเปิ๊บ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 ส่งไปกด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 ไปไปไปเปิ๊บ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  ไอ้ท่านมายัง ไอ้ท่านมายังโอเคช้างแตกเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห easy win easy life นะครับผมโอเคโอเคเรียบร้อย โอเคมานะผมตอนนี้ได้ตีถึงบ้านเขาแล้วนะผมเหมือนจะไม่มีตัวอะไรอัปเดตมาใหม่นะผม เป็นด่านง่ายจริงๆนะผมรอบนี้ ไม่มีตัวอะไรระเบิดออกมานะผมโอเคโอเค โอเคตีไปเรื่อยๆนะผมโอเคเรานี่มันเก่งจริงๆนะผมกับด่านแบบว่าง่ายๆแบบนี้นะผมส่งไททันไปอีกหนึ่งตัวโอ้ย easy แล้วหรือเปล่าวะ โอ้ตรงหมูโอ้โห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 ตกแมวแทงไปรอรอรอนะผมโรเทรันนักล่าของเรานะผมเนื่องจากว่ามันเก่งกับสีแดงนะผมดูซิว่ามันจะดียังไงนะฮะ ตกแมวแทงไปตกแมวแทงไปเรื่อยๆนะผมรอตามถึง 2,000 อ้าวเหมือนผมจะยัดบ้านเขาตายก่อนนะครับผมคิวปิกโอเคคิวปิกแล้วก็แทงโอเคเอาไปแบบว่ารับตีด้านหน้านะผมช้างมันถึกนะฮะ เดี๋ยวมันจะตีแบบว่าแมวเราตายนะผม ส่งแมวแท้งตอนเนี้ยคือแท้งผมเยอะยังไงมันก็ <laughs> แท้งเยอะยังไงก็ไม่ได้แล้วนะผมเนื่องจากว่ามันมีช้างนะผมช้างแม่งตีเป็นพื้นที่นะฮะแม่งตีทีเดียวหายหมดหลอดเลยนะผมโอเคเอาไททันไปจ่ายน้ำมาอีกนะผมโอเคไททันกูหน้าตาแปลกๆนะหมุนมาไล่กู หายยังเรายังคุมสถานการณ์ได้อยู่นะผมตีไป ตีไป เรียบร้อยช้างตายแล้วผมช้างศึกตายเรียบร้อยไหนขอลองส่งแบบอยากจะส่งตัวนี้สักครั้งหนึ่งดิสิขอส่งสักครั้งหนึ่งนะผมตังค์แค่ 2,000 เองเป็นตัว uber rare ที่ถูกดีนะผม 2,000 เองนะผมส่งไปไหนดูซิ โอ้ ช้าจังอะบ้านแตกก่อนมาล่ะเร็วเร็วเร็วลูกเร็วๆฮารันทูล่าฮารันทูล่าเร็วๆลูก นั่นแหละเหลือ 3,000 แล้วบ้านเขา ฮารันทูล่าฮารันทูล่า มันชื่ออะไรนะ เทรันนักล่าเนอะผม โอเคนะผมยิงไปปีตอนจบเราอย่างเราก็ได้เห็นท่ายิงสักทีหนึ่งนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมตอบคำถามผมด้วยนะครับผมแนะนำกันมาได้นะครับอยากกดกาชาจังเลยเสียดายตังกูไม่มีกดกาชาจังเลยเสียดายเงินกูไม่มี